สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายนนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมครับวันนี้เริ่มกันที่ศึกจ้าวมวยไทยส.สมหมายนะครับกลับมาถ่ายทอดสดแล้วก็แข่งขันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมางดกันไปหนึ่งนัดนะครับศึกจ้าวมวยไทยส.สมหมาย นะวันนี้เสาร์ที่ 15 พฤศจิกายนที่อ้อมน้อยเปิดหัวคู่แรกเพชรปิยะกับสิงหราชเปิดมาเพชรปิยะ 5-3 เปิดมาเพชรปิยะ 5-3 รองได้นะ รองได้ รองได้นะครับ เหตุผลที่รองได้เพราะว่าราคาเนี้ยเอาเสื่อมาต่อ นะเอาเสื่อมาต่อนะครับเอาหน้าเสื่อมาต่อสีเสื้อหน้าเสื่อของลานาวัตไซอย่างที่ทุกคนรู้นะครับลานาวัตไซมวยไทยยิม ชาติพยัคฆ์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาพลิก ชนะทางด้านของสองพยัคฆ์ไปเนี่ยเสื่อมันใหญ่ แล้วก็ประกอบกับทางด้านของเพชรปิยะมันไม่แพ้ใครด้วย ฟอร์มร้อนแรงร้อนฉ่าเลยต้องบอกว่าใครไปถูกนี่มือพองเลยแหละตอนนี้นะครับลานาวัตไซเสื่อมันใหญ่มากนะครับเพชรปิยะฟอร์มสด นะฟอร์มสดนะครับแต่ว่าให้ดูที่น้ำหนักด้วย หมายเหตุนะวงเล็บให้ดูที่น้ำหนักด้วยอาจฉลากข้างขวดยาก่อนด้วยที่ผ่านมาทางด้านของเพชรปิยะต่อย137 38นะไม่เกินนี้ แต่วันนี้ขึ้นมาต่อยร้อยเท่าไหร่40 41น้ำหนักนี้เป็นน้ำหนักของสิงหราชสิคุณทัพนะให้ดูน้ำหนักด้วยนะครับแต่เสือใหญ่แน่นอนนะครับเสือใหญ่แน่นอนพรุ่งนี้อนันตชัยก็เสือใหญ่พรุ่งนี้นัดชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือนะครับทางด้านเพชรปิยะมวยขวาท้าดวลชนรอบปอดใหญ่ปลายแรงเสือใหญ่นะครับปลายแรงมากนะครับปลายแรงมากนะครับเพียงแต่ว่ากระดูกมันไม่มาก ราคาเนี้ยเอาหน้าเสือมาต่อนะครับ ลองได้สิงหราชนะครับคู่แรกลองได้นะครับแล้วก็หัดเทพกับทางด้านของแสนเชิง หัดเทพแน่นอนส.สติวัฒน์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา3ชนะ2แพ้1ใช่ไหมสไนเปอร์ พยัคฆ์ทักษิณแล้วก็ตะลุมพุกส.สติวัฒน์ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่กำลังร้อนแรงในเวลานี้ส.สติวัฒน์ก็เป็นอีกค่ายกำลังร้อนแรงในขณะนี้หัดเทพก็คือหยกเพชรพี่น้องกับเหล็กเพชรผมนั่งบรรยายมาตั้งแต่มันอยู่บัวลีนะตั้งแต่ อยู่มวยดีวิถีไทยแล้วตอนนี้มาอยู่ที่พลังใหม่หัดเทพมาอยู่ในสังกัดของส.สติวัฒน์ก็คือหยกเพชร แน่นอนรูปร่างดีโครงสร้างดีอาวุธมวยมีทุกอย่างเตะเข่าแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วมาอยู่ส.สติวัฒน์แข็งแรงมากกว่าเดิม ผมบอกไว้เลยว่าแข็งแรงมากกว่าเดิมนะครับผิดหูผิดตาเลยละเรื่องของแข็งแรงนะวันนี้ต่อกับแสนเชิงแสนเชิงรูปร่างดีโครงสร้างดีนะครับ รูปร่างดีโครงสร้างดีเป็นมวยขวาอาวุธครบจังหวะฝีมือหลากหลายเหลี่ยมดีลีลาผิวเชิงชกฉลาด แต่ว่าแสนเชิง เป็นบางวัน เป็นบางวันผมบอกไว้ก่อนเลยเป็นบางวันนะ บางวันดีบางวันไม่ดีบางวันสู้บางวันไม่สู้นี่คือคำว่าบางวันของแสนเชิงคราวที่แล้วไม่สู้แพ้เพชรธันวาอีเกิลมวยไทยที่ตะวันนาไม่เอาอะไรเลยวันนั้น นะก่อนหน้านั้นมาชนะยอดดอยที่เนี่ย นะโดนนับแล้วกลับมาได้นับแล้วกลับมาชนะคะแนนได้ฉีดไปเยอะเลยนะครับแสนเชิงอยู่ที่สู้หรือไม่สู้ ถ้าไม่สู้ก็ไปเร็วนะครับถ้าไม่สู้ก็ไปเร็วนะครับถ้าไม่สู้ก็ไปเร็วนะครับ ก็เนี้ยชุดเนี้ย แต่อาวุธมวยรูปร่างใกล้เคียงคู่นี้นะครับอาวุธมวยรูปร่างใกล้เคียงนะครับ หัดเทพหรือว่าหยกเพชรก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันแต่พอมาอยู่ส.สติวัฒน์เนี่ย มาตรฐานการฟิตซ้อมเขาดีนะครับซ้อมแน่นเปี้ยเลย นะ สู้มันสู้อยู่แล้วแต่แสนเชิงเนี่ยอยู่ที่สู้หรือไม่สู้อยู่ที่นกยีรัดกำบังอยู่ที่เดียวกับสิงห์โดมทองอยู่ที่เดียวกับสิงห์ธนวัฒน์อยู่ที่กับสิงห์ใหญ่นั่นแหละ ขึ้นอยู่กับว่ามันสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้สู้ได้ ถ้าสู้ผมบอกให้เลยว่าสู้ได้แต่ว่าถ้าไม่สู้ก็ถอดใจก็แพ้เร็วนะครับถ้าถอดใจก็แพ้เร็วนะครับสำหรับทางด้านของแสนเชิงไปที่ทางด้านของหัตถเทพ นะมาตรฐานดีกว่ามั่นคงกว่านะครับหัวใจสู้แน่นอนนะครับแต่อาวุธมวยเนี่ยแสนเชิงสู้ได้ผมบอกให้เลยว่าสู้ได้นะครับสู้ได้ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้นะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่ามันจะสู้หรือไม่สู้ผมไปหัตถเทพนะมั่นคงแน่นอนกว่านะครับแล้วก็คู่เอก เหนือเพชรที่เด็ด99มาแทน เจอกับทางด้านของโลสลอยโลสลอยคือใครโลสลอยก็คือไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธิน ย้ายมาอยู่ที่รถสวยจ่าเจตเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ไฟที่ผ่านมาแล้วไฟที่ผ่านมาแพ้ทางด้านของกิฟเพนหรือว่าไอ้เมืองคนเล็กที่ราชดำเนินวันนี้เปลี่ยนชื่อใหม่คราวที่แล้วยังใช้ชื่อเก่าอยู่นะ คราวที่แล้วยังใช้ชื่อเก่าอยู่นะครับตอนที่ต่อยกับกิฟเพนหรือว่าเมืองพลเล็กของโอ๊ตวัชรชัยนะครับวันนี้ต่อยกับเหนือเพชร วันนี้ต่อยกับเหนือเพชรทางด้านของโลสลอยจะได้ใหญ่ได้รูปร่างได้ช่วงชกแล้วเขาแทงเก็บนะครับวันนี้ไปที่ทางด้านของโลสลอยเหนือเพชรมาแทนนะครับเหนือเพชรมาแทนนะครับการเตรียมตัวจะเป็นรองนะครับไปที่โลสลอยครับนี่คือข้อมูลดีๆที่นำมาฝากพี่เพื่อนน้องทุกคนทุกท่านในวันนี้สำหรับศึกจ้าวมวยไทยส.สมหมายนะครับช่อง3ถ่ายทอดสดเดี๋ยวติดตามได้สดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ